สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับตักเนาะ แล้วก็อาร์มในช่อง AT Style ตอนนี้เรากำลังฉีดฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนเร่งหัว ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง เอ่อ ยอดมันเทศนะคะ ที่ ใบมันหยิกนะคะ มันเกิดจากสาเหตุอะไรเนาะ วันนี้ก็จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ พอดีมีเพื่อนๆถามเข้ามานะคะ ก็จะได้ทำคลิปบอกเลยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ไปติดตามรับฟังกันค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเนาะ ยอดมันเทศนะคะ ที่ใบมันหยิกเนาะ มันเกิดจากสาเหตุอะไรเนาะ ส่วนใหญ่นะคะ มันจะเกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาวแล้วก็หน้าแล้งนะคะ ที่ฝนไม่ตก สิ่งที่ตักจะบอกต่อจากนี้เนาะ ก็คือเป็นประสบการณ์นะคะ เป็นประสบการณ์ที่เคยเจอนะคะ อันนี้ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ค่ะ ที่ใบมันหยิกเนาะ ใบมันเทศมันหยิกนะคะ ของเราเลยนะคะ ที่เจอก็คือเกิดจากเพลี้ยนะคะ เพลี้ย เพลี้ยลงเนาะ มันทำให้ใบมันหยิกนะคะ แล้วเราก็ได้ซื้อยามากำจัดนะคะ ตอนนั้น ตอนที่เราเป็นนะคะ ซื้อยามากำจัดเนี่ย แปลงนี้แหละค่ะ มันก็เริ่มดีขึ้นมานะคะ ดีขึ้นมาแล้ว ใบมันก็เป็นปกตินะคะ และสาเหตุที่สองนะคะ ที่ทำให้ใบหยิกก็คืออาจจะแพ้ยานะคะ แพ้ยาบางตัวเนาะ อ่า อย่างของเราที่เคยเป็นนะคะ จะแพ้ยาป้องกันแมลงนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ เราก็ต้องสังเกตดูนะคะ ถ้าตัวไหนมันแพ้เราก็เลิกใช้นะคะ อันนี้ สองสาเหตุหลักๆเนาะ วันนี้ก็มา อ่าพูดถึงสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ใบมันเทศหยิกเนาะ ก็เป็นประสบการณ์นะคะ สำหรับการทำมันเทศของเรา และเรา ก็เคยเจอเหมือนกันเนาะ เหตุการณ์นี้นะคะ เราก็ ได้กำจัดเพลี้ยไปแล้วนะคะ ตัวไหนที่แพ้ยาเราก็เลิกใช้ แล้วก็รอให้เขาแตกยอดมาใหม่ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้เนาะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ